สวัสดีค่ะ It's T Makeup Aholic ค่ะ ตองเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตองจะเอารีวิวสกินแคร์มาฝากนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็น 2 ชิ้นที่ใช้แล้วชอบในช่วงนี้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อสัมผัสนะคะ กลิ่นหอมที่มาจาก Essential Oil นะ รวมไปถึงว่าส่วนประกอบต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเลือกสรรคัดสรรให้มาอัดแน่นอยู่ใน 2 ชิ้นนี้โดยที่ไม่มีส่วนผสมที่ไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำเลย น่าสนใจมากๆใช่ไหม รวมไปถึงว่าเขายังเป็น Organic Ingredients ผสานกับเทคโนโลยีขั้นสูงทำให้ส่วนประกอบที่มาใส่ใน 2 ชิ้นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจช่วยบำรุงฟื้นฟูแล้วก็ปกป้องผิวนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ตองชอบมากๆก็คือในเรื่องของเนื้อสัมผัสและ finish ผิวที่ได้หลังจากที่ใช้เพราะว่ามีความเบาสบายแล้วก็บางเบามากๆนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยเหมาะกับอากาศบ้านเราสุดๆ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะเป็นผิวบอบบางผิวแพ้ง่าย จะต้องชอบใช้ตัวนี้แน่นอนเลยค่ะ และสายออร์แกนิกก็รอฟังกันได้เลย เขาคือนี้เลยค่ะ มาจากแบรนด์ SP9 Wild Camellia นั่นเองค่ะก่อนที่จะไปพูดถึง product ทั้ง 2 ชิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวเซรั่มหรือตัวครีมนะคะ มาพูดถึงตัวแบรนด์กันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งสำหรับชื่อแบรนด์นะคะก็คือ SP9 นั่นเองหรือว่า SP9 Wild Camellia นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับแบรนด์นะคะเขาก็เป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีอย่างที่ตองบอกเมื่อกี้เนาะ โดยที่เขาจะมีนางเอกหลักก็คือเป็นดอกคาเมเลียมาจากเกาะเจจู แน่นอนเลยว่าเขาเป็น organic product เพราะว่าเขาเลือกใช้สารสกัด ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่าดอกไม้ชั้นเลิศจากเกาะเจจูนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าส่วนผสมที่เขาเลือกต่างๆเนี่ยจะเป็นส่วนผสมที่มีประโยชน์ต่อผิวช่วยฟื้นฟูบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวได้จริงนะคะ ช่วยคงความอ่อนเยาว์ถนอมความอ่อนเยาว์ฟื้นฟูผิวที่มีความแบบเสื่อมสภาพต่างๆนะคะ ให้มันดูดีขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นแล้วก็บำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวของเรานั้นคงความอ่อนเยาว์ได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับในเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ อย่างที่ตองบอกไปตอนแรกเลยว่าตองค่อนข้างชอบเนื้อสัมผัสของเขาเพราะว่าเขาให้เนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆ สดชื่นผิวมากๆ ซึมลึกซึมไวแล้วก็ให้ finish ผิวที่บางเบา แน่นอนเลยว่าเป็นจุดเด่นของเขานั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเขาให้ความชุ่มชื้นผิวได้ถึง 2 ชั้นเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเรานั้นดูมีความชุ่มชื้นดูเปล่งประกาย แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานขึ้น และในส่วนของผิวก็คือเขาจะซึมลึกเข้าไปบำรุงผิวฟื้นฟูผิวแล้วก็ปกป้องผิวนะคะทำให้ผิวของเราได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่แล้วก็ได้รับการฟื้นฟูกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนต่างๆทำให้ผิวของเราดูสุขภาพดีขึ้นนั่นเองค่ะ แน่นอนเลยว่าส่วนผสมต่างๆ อย่างที่ตองบอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าเขาเลือกใช้ส่วนผสมส่วนประกอบชั้นเลิศที่มาจากสมุนไพรดอกไม้ผักหรือพืชต่างๆ ที่จะมาช่วยเสริมสร้างทำให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงได้มากขึ้นและสำหรับนางเอกหลักหรือว่าดอกคาเมเลียเข้มข้นที่มาจากเกาะเจจูประเทศเกาหลีใต้ที่เขา ใส่มาแบบแน่นแล้วก็จุกๆมากๆเป็นนางเอกหลักจริงๆนะคะเพราะว่าเขาใส่มาเยอะมากๆนะคะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะหรือว่าโพลีฟีนอลนั่นเองซึ่งโพลีฟีนอลเขาเป็นสารประกอบที่สามารถพบได้ในพืชผักแล้วก็ผลไม้ต่างๆเนาะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยบำรุงแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพต่างๆได้ลดการเกิดจุดด่างดำต่างๆนะคะทำให้ผิวนั้นเนียนนุ่มชุ่มชื้นเรียบเนียนขึ้นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวแล้วก็ช่วยซ่อมแซมหรือว่าฟื้นฟูผิวได้นั่นเองค่ะซึ่งสำหรับสารต้านอนุมูลอิสระดียังไงนะคะสำหรับคนที่อายุเริ่มมากขึ้นแบบตองนะหรือว่าคนที่ค่อนข้าง concern แล้วก็รู้สึกว่าอยากบำรุงปกป้องผิวเอาไว้ก่อนเนื่องจากว่าเขาจะมาช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV นะคะซึ่งรังสี UV จริงๆแล้วทำให้เกิดการ aging หรือว่าริ้วรอยต่างๆได้นั่นเองรวมไปถึงว่าจะช่วยกำจัดอนุมูลอิสระต่างๆนะคะซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยเขาก็จะก่อให้เกิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของริ้วรอยทำให้ผิวของเรานั้นเสื่อมสภาพลงนะคะรวมไปถึงว่าทำให้ผิวของเรานั้นเกิดการอักเสบหย่อนคล้อยแล้วก็เกิดอาการแพ้ง่ายผิวไม่แข็งแรงซึ่งเรียกได้ว่าปัญหาผิวต่างๆเนี่ยเกิดจากอนุมูลอิสระได้นั่นเองสำหรับคนที่อยากใช้สกินแคร์ที่ต่อต้านริ้วรอยเนาะหรือว่า anti wrinkle ก็คืออยากให้ลองเปิดใจลองใช้2ตัวนี้กันดูนะคะนอกจากนั้นเนี่ยดอกคาเมเลียเข้มข้นเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะจากกรดโอเลอิกนั่นเองรวมไปถึงว่าช่วยลดการสูญเสียน้ำของผิวเนี่ยได้มากถึง 25% นั่นเองค่ะรวมไปถึงว่าช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนสำหรับคนที่อายุมากขึ้นก็จะต้องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาจะทำให้ผิวของเรานั้นเรียบเนียนได้มากขึ้นมีความเต่งเต็มแล้วก็ตึงเต่งเต็มตึงได้มากขึ้นนะคะแล้วก็จะช่วยลดการเกิดริ้วรอยได้เมื่อใช้ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องค่ะและอีกหนึ่งอย่างที่ตองค่อนข้างชอบก็คือตอบโจทย์ผิวตองเนาะเพราะว่าเขามีฤทธิ์นะคะต้านเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้นะคะช่วยควบคุมความมันซึ่งความมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวได้เนาะรวมไปถึงว่าเขาจะสามารถช่วยต้านการอักเสบได้นะคะและแน่นอนเลยว่าก็จะช่วยลดการเกิดจุดด่างดำในอนาคตได้นั่นเองค่ะรวมไปถึงว่าเขาจะซึมลึกซึมไวนะคะแล้วก็เข้าไปเสริมสร้าง cell growth ได้นั่นเองค่ะแล้วเมื่อใช้ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงได้มากขึ้นและทำให้ผิวของเราที่แบบบางทีแพ้หรือเกิดอาการระคายเคืองหรือว่าแบบมันรู้สึกสมานตัวช้าเหลือเกินเมื่อใช้ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องเขาก็จะมาช่วยทำให้ผิวของเรานั้นทำงานได้ดีมากขึ้นกรอบป้องกันของผิวดีมากขึ้นแล้วก็สมานผิวได้ไวมากขึ้น แค่นางเอกหลักก็คือช่วยบำรุงฟื้นฟูแล้วก็ปกป้องผิวได้ดีอย่างที่พูดจริงๆรวมไปถึงว่าซึมลึกซึมไวแล้วเขาก็ใส่มาเยอะจริงๆสำหรับตัวเซรั่มแล้วตัวครีมเนี่ยความน่าสนใจของเขาอันดับแรกเลยนะคะคือหน้าตาแพ็กเกจก็คือแบบว่าชอบมากเลยนะคะแพ็กเกจเขาค่อนข้างแบบเล่นแสงเล่นสีเป็นการแบบว่าไล่สี gradient ที่ค่อนข้างแบบฮารุฮารามีแบบว่าดูมีราคาหรูหรามากๆแล้วก็ดูสวยมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มพูดกันที่ตัวเซรั่มกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ซึ่งความน่าสนใจของเขาก็คือ อันดับแรกก็คือหน้าตาก็คือแปลกแล้วใช่ไหมสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ SP9 นะคะ Wild Camellia Serum นั่นเองเขาเป็นเซรั่มที่มาในรูปแบบของ Face Mist หรือว่า Essential Mist นั่นเอง เรียกได้ว่าแค่วิธีการใช้ก็คือแปลกใหม่แล้วแต่ว่าใช้ได้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นละอองละเอียดซึมได้ไวมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงว่าเขามีดอกคาเมเลียที่เป็นจุดเด่นเนี่ยใส่มาถึง 59% หรือว่าถ้าจะให้พูดจริงๆ ก็คือชัดเจนชัดเจนละเอียดละเอียดก็คือ 59.17% นั่นเองค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะ เขาจะมาช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวปลอบประโลมผิว แล้วก็รวมไปถึงว่าจะช่วยปกป้องผิวได้นั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกเลยว่าเขาจะมาช่วยในการทำให้ผิวของเรานั้นชุ่มชื้นนะคะ ฟื้นฟูผิวที่มีความแห้งกร้านหยาบกร้านขึ้นได้ รวมไปถึงว่าจะช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสได้นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเขาใส่ดอกคาเมเลียมาถึง 59% ใช่ไหม แต่ว่านอกจากนั้นเขายังใส่ส่วนผสมที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติมาอีกหลาย ๆ ตัวมาก ๆ ที่จะมาช่วยในการฟื้นฟูบำรุงผิวปลอบประโลมผิว แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ใช้ได้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะสำหรับตัวนี้ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าแบรนด์ SP9 Wild Camellia เนี่ยเขาเป็นสกินแคร์ที่เป็น organic product นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเขามีความอ่อนโยนมาก ๆ นะคะ คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย รวมไปถึงว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยสามารถใช้ได้แน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าเขาปราศจากกลิ่นสังเคราะห์นะ รวมไปถึงว่าสี แล้วก็รวมไปถึงว่าสารที่เป็นอันตรายต่อผิว เราจะเห็นน้ำอยู่ข้างในนะจริง ๆ นี่ก็ใช้ไปเยอะมากเลยนะ คือแบบว่าใช้มาไม่นานแต่ว่าใช้ไปเยอะมาก เพราะว่าค่อนข้างชอบเนื้อสัมผัสเขาละอองละเอียดมากๆ แล้วก็ซึมเข้าผิวได้ดี ซึ่งสำหรับกิมมิคตัวนี้ที่เป็นสเปรย์นะคะ ก็แน่นอนเลยว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าค่อนข้างละเอียดเนาะ มีความซึมไวมากๆนะคะ เขาจะมาช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ จากความหยาบกร้านต่างๆ รวมไปถึงว่าปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะ แล้วก็บำรุงผิวให้เรื่องของความชุ่มชื้น กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ รวมไปถึงว่าบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นจากภายใน แล้วก็จะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดมลภาวะต่างๆ นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าค่อนข้างครบถ้วนในขวดเดียว แล้วเราก็มาพูดถึงความน่าสนใจของส่วนผสมและส่วนประกอบที่ใส่มาในตัวเซรั่มกันดีกว่าค่ะ แน่นอนเลยว่านางเอกของเขาเนี่ยก็คือดอก camellia extract นะคะ ใส่มาถึง 59.17% นะคะ และนอกจากนั้นเขายังมีส่วนผสมจากธรรมชาติอีกหลายตัวมากๆ เดี๋ยวต้องมาพูดถึงทีละตัวกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นคาโมไมล์นั่นเองค่ะ แน่นอนเลยว่าเขามีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยปลอบประโลมผิว ลดอาการระคายเคืองของผิวช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ให้ผิวได้นั่นเองค่ะ ต่อมาด้วยต้นบีดนะคะ เขามีคุณสมบัติที่จะช่วยปรับสมดุลให้ผิวนั่นเองนะคะ แล้วก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวจากภายในออกมาสู่ภายนอกได้ ปกป้องผิวจากสารเคมีหรือว่ามลภาวะต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ ก็มาต่อกันที่ผักเบี้ยใหญ่นะคะ แน่นอนเลยว่าเขาก็เป็นส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าช่วย antioxidant นั่นเองค่ะ ก็คือเขาจะมาช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยต่างๆทำให้ผิวของเราเต่งตึงขึ้นได้นะคะ และนอกจากนั้นก็จะช่วยลดอาการระคายเคืองของผิวได้ด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ต้นคอมเฟรนะคะ ก็คือเขามีคุณสมบัติในการช่วยปลอบประโลมผิวนะลดอาการระคายเคืองต่างๆ แล้วก็ช่วย soothing ผิวลดความอักเสบให้ผิวได้ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนด้วยนั่นเองจ้าสำหรับส่วนผสมตัวต่อไปนะคะ ก็คือสนไซบีเรีย fir นั่นเองค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่จะมาช่วยให้กลิ่นหอมสดชื่นค่อนข้างผ่อนคลายนะคะแล้วช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบนผิวหน้าหรือบริเวณที่เราฉีดเข้าไปก็คือจะช่วยทำให้ผิวของเรานั้นดูสุขภาพดีขึ้นได้ด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ส่วนผสมใบบัวบกนะคะ เป็นสารสกัดที่ตอง love มากๆ คือเรียกได้ว่ามีสรรพคุณไม่ว่าจะช่วยลดอาการอักเสบต่างๆ ช่วยสมานแผลสมานผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดจุดด่างดำได้ในอนาคตด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ลาเวนเดอร์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่มีกลิ่นหอมเช่นเดียวกันให้กลิ่นหอมที่สดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายแล้วเขายังช่วยบำรุงผิวด้วยนั่นเองค่ะสำหรับส่วนผสมตัวสุดท้ายนะ astaxanthin นะคะเขาเป็นส่วนผสมที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเช่นเดียวกันนะหรือว่า antioxidant แล้วเขาก็จะมาช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด นอกจากตัวเซรั่มตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยลดอาการระคายเคือง แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆแล้วเนี่ยเขายังช่วยปกป้องผิวไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดดหรือว่ามลภาวะต่างๆ เรียกได้ว่าทำหน้าที่ได้ครอบคลุมแล้วก็ใช้ได้ง่ายมากๆ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยจริงๆ ขวดนี้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้คือขวดเขาค่อนข้างให้อุณหภูมิที่มันมีความเย็นนะ คือตั้งไว้ในห้องปกติก็ได้นะคะ หรือว่าสำหรับบางคนอยากให้มีความแบบ fresh มากๆ ก็สามารถแช่ตู้เย็นได้นะคะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้เนี่ยปริมาณ 100 มิลลิลิตรหรือว่า 100 ml นะคะ ราคา 2,150 บาทนั่นเองจ้าค่ะ พูดถึงส่วนผสมไปแล้วเนาะคือส่วนผสมมีความน่าสนใจมากๆ บางตัวตองอาจจะแบบต้องขออนุญาตอ่านเพราะว่าชื่อไม่ค่อยคุ้นแต่สรรพคุณเนี่ยเรียกได้ว่าเขามาช่วยทำหน้าที่ในการฟื้นฟูแล้วก็บำรุงปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองต่างๆของผิวได้ดีมากๆ รวมไปถึงว่าเขายังใส่ส่วนผสมที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะหรือรวมไปถึงว่าแสง UV ต่างๆนะคะสำหรับวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่เขย่าเนาะ เขย่าจริงๆไม่ต้องเขย่ามากก็ได้นะคะ คือเขาค่อนข้างแบบว่าเป็นน้ำเนาะแล้วก็ฉีดเลยค่ะ ให้ละอองที่ค่อนข้างละเอียดมากๆ แล้วก็กระจายตัวได้ดีมากๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าตองไม่ได้แต่งหน้าก็สามารถตบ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 ผิวได้เลย เวลาที่ตองใช้ปกตินะคะ เช้าและเย็นก็คือจะฉีดให้ทั่วผิวหน้ารวมไปถึงว่าลำคอแล้วก็ตบตบเข้าไป ซึ่งเขาค่อนข้างซึมได้ไวแล้วก็ซึมได้ดี ให้ผิวที่มีความลื่นนะคะ คือแบบว่าตบตบอยู่แล้วก็ลูบได้เลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าผิวมันลื่นขึ้น เรียบเนียนขึ้นนุ่มขึ้น แล้วก็หลังจากที่ใช้เนี่ยตองรู้สึกว่าประทับใจก็คือ เขาเป็นสเปรย์ที่ฉีดได้เป็นความแปลกหนึ่งแล้ว แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเราสามารถฉีดหลังแต่งหน้าได้ รวมไปถึงว่าสามารถพกไประหว่างวันได้ เนื่องจากว่าช่วงนี้ผิวเราอาจจะระคายเคืองได้ง่ายจากมลภาวะต่างๆ รวมไปถึงว่าการใส่แมสและอากาศช่วงนี้ร้อนมากๆนะคะ ผิวเราอาจจะเกิดอาการระคายเคืองขึ้นมาได้ระหว่างวันก็สามารถฉีดตัวนี้ลงไปบนผิวได้เลยนะคะ เขาจะช่วยปลอบประโลมผิวได้ดี แล้วก็ลดอาการระคายเคืองต่างๆ ได้ดีมากๆนะคะความรู้สึกหลังจากที่ใช้มาได้ระยะหนึ่งนะ จริงๆไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนแบบขวดเขาเคลือบสีแบบ gradient แต่ถ้าเกิดมองด้วยตามันจะค่อนข้างเห็นน้ำข้างในนะคะว่าตองใช้ไปได้แบบว่าประมาณหนึ่งประมาณแบบว่าประมาณหนึ่งแล้ว ฉีดแบบว่า ฉีดไม่ยั้งเพราะว่าชอบมากนะคะ ทั้งเนื้อที่ให้เนื้อที่ละเอียดบางเบาเป็นเซรั่มแบบที่ฉีดได้นะคะ เป็น face mist เป็น essential mist คือฉีดบนผิวได้เลย ฉีดบนลำคอได้เลย หรือว่าบริเวณที่concern เป็นพิเศษก็คือสามารถฉีดบริเวณนั้นๆได้เลย ก็คือใช้ได้ง่าย ขวดมีความแน่นหนาดีนะคะ ใช้ได้ง่ายดีนะคะ ซึ่งความรู้สึกหลังจากที่ใช้ติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่องเนาะอย่างที่บอกเลยว่าเนื้อเขาละเอียดนะคะ เป็นละอองละเอียดซึมได้ไว แต่ตองชอบ feeling เวลาที่ใช้เพราะว่าพอฉีดลงไประหว่างที่ตบๆตองก็สามารถลูบนิ้วผ่านผิวอย่างนี้ได้ คือมีความลื่นทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น รู้สึกได้ว่าผิวนั้นชุ่มชื้นขึ้นจากข้างในออกมาสู่ข้างนอก ไม่ใช่การแบบว่าเป็นละอองน้ำมาเคลือบอยู่บนผิวเฉยๆ แต่ว่าเขาช่วยบำรุงผิวเข้าไปสู่ข้างใน ก็คือเรียกได้ว่าเปรียบเทียบได้ว่าสมมติข้างนี้ฉีดแล้วข้างนี้ยังไม่ได้ฉีด รู้สึกว่าผิวข้างนี้มันชุ่มชื้นขึ้น มันอิ่มน้ำขึ้น มันมีความแบบเรียบเนียนนุ่มขึ้น เพราะว่าผิวตองเนี่ยตองเป็นคนที่ผิวผสม แต่ว่าผิวขาดน้ำทำให้ผิวบางครั้งเนี่ยค่อนข้างแห้งกร้านและมีความร้อนเผาบริเวณผิวเนาะพอฉีดตัวนี้ลงไปนอกจากเขาจะช่วยลดอุณหภูมิผิวได้ทันทีทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้ทันทีนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราพร้อมในการบำรุงขั้นต่อไปทำให้การลงเซรั่มหรือว่าการลงครีมตัวต่อไปเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากขึ้น รวมไปถึงว่าซึมได้ไวบางเบามาก สามารถแต่งหน้าต่อได้ แล้วก็สามารถใช้ได้ระหว่างวันเรียกได้ว่าเป็นเซรั่มที่ค่อนข้างคุ้มค่ามาก เพราะว่าใช้เป็นเซรั่มฉีดหน้าได้ก่อนแต่งหน้าหรือว่าแต่งหน้าแล้วใช้เป็น face mist เพื่อทำให้เมคอัพติดทนมากขึ้น หรือว่าเติมความชุ่มชื้นระหว่างวันได้มากขึ้น รวมไปถึงว่าถ้าเกิดผิวเกิดอาการระคายเคืองต่างๆ สามารถลดอาการระคายเคืองแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ทันที แพ็กเกจทำมาดีนะคะ มีความแปลกใหม่ใช้ได้ง่ายใช้ได้จริง แล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้จริงแล้วส่วนตัวก็คือชื่นชอบมากๆ เรามาต่อกันที่ตัวครีมดีกว่าจ้า ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ SP9 นะคะ Wild Camellia Cream นั่นเองค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นครีมเนื้อใสนะคะ ที่จะมาช่วยบำรุงผิวนะคะ ฟื้นฟูผิวนะคะ ถนอมความอ่อนเยาว์ทำให้ผิวของเรานั้นดูกระจ่างใสสุขภาพดีขึ้น แล้วก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอย เรียกได้ว่าเห็นผลตั้งแต่ใช้หมดกระปุกแรกเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะเขามีดอก camellia extract มาถึง 69% เยอะกว่าตัวเซรั่มอีกนะ แล้วก็มาพร้อมกับ N18 Complex นั่นเอง ซึ่งความน่าสนใจก็อยู่ที่ส่วนผสมและส่วนประกอบต่างๆ ที่เขาใส่มาในตัวนี้นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะว่าเขาเป็นเนื้อครีมใสนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่ส่วนผสมที่มีคุณสมบัติต่างๆ ในการช่วยฟื้นฟูบำรุงรวมไปถึงว่าภายในตัวครีมเนื้อใสเนี่ยที่จะช่วยฟื้นฟูบำรุงมาแบบว่าจัดเต็มมากๆ เพราะว่าส่วนผสมที่จะอยู่ใน N18 รวมไปถึงว่าตัวแคปซูลเนี่ยเรียกได้ว่าใส่มาเยอะมากๆ เดี๋ยวตองจะมาพูดให้ฟังทีละตัวเนาะ ซึ่งสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นครีมเนื้อใสนะคะ คือตอบโจทย์คนที่ชอบสกินแคร์ที่เนื้อบางเบานะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ รวมไปถึงว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้แน่นอนมีความอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าสำหรับตัวนี้ก็เช่นเดียวกับตัวเซรั่มนะคะที่เขาปราศจากกลิ่นสังเคราะห์นะคะ สีนะคะ หรือว่าสารที่เป็นอันตรายต่างๆ ก็คือจะไม่มีเนาะ เป็น organic product นะคะ รวมไปถึงว่าเขาจะใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำมันหอมระเหยมากลิ่นหอมสดชื่นแต่ว่า มีความอ่อนโยนแน่นอน แล้วก็ไม่เกิดอาการระคายเคือง หรือว่าความแพ้หรือว่าก่อให้เกิดการอุดตันต่างๆแน่นอนค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะคะ ใช้ได้ง่ายมากๆ เปิดกระปุกก่อนสิจ๊ะ เปิดเสร็จแล้วก็คือแตะออกมาก็คืออาจจะเลือกตักให้มันได้ตัวแคปซูลขึ้นมานิดนึง นวดลงไปบนผิวได้เลย ตัวแคปซูลค่อนข้างละลายได้ดีนะคะ นวดบนผิวหน้าและลำคอใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ เนื้อครีมใสเนี่ยซึมได้ไวนะคะ รวมไปถึงว่าไม่ทิ้งความเหนอะหนะเรียกได้ว่าใช้คู่นี้แล้วจะให้ความแตกต่างหลังจากใช้กับก่อนใช้ได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ค่อนข้างชอบสกินแคร์ที่มีเนื้อบางเบา ซึมได้ไวไม่เหนอะหนะน่าจะต้องชอบตัวนี้เหมือนตองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็จะมาช่วยฟื้นฟูนะคะ ถนอมความอ่อนเยาว์ของผิวทำให้ผิวของเรานั้นดูกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยได้ แล้วก็ลดจุดด่างดำทำให้ผิวของเรานั้นดูสุขภาพดีได้ แล้วก็จะเห็นผลทันทีหลังจากที่ใช้หมด1กระปุกแน่นอนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพูดถึงส่วนผสมและส่วนประกอบต่างๆที่น่าสนใจของตัวครีมเนื้อใสตัวนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ทั้งในตัวเนื้อครีมใสเนาะรวมไปถึงว่าในตัวเม็ดแคปซูลก็เรียกได้ว่าใส่ส่วนผสมแล้วก็สารสกัดที่มาจากธรรมชาติหลายตัวมากๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออย่างที่รู้นะคะ ที่ตองบอกไปเมื่อกี้ก็คือเขาจะมีส่วนผสมของ camellia extract ถึง 69% นะและอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าดอกคาเมเลียเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าโพลีฟีนอลเนอะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกหลักแล้วก็ยังช่วยปกป้องบำรุงและฟื้นฟูผิวได้เป็นอย่างดีมากๆ รวมไปถึงว่าเมื่อใช้ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องเขาจะทำให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงได้มากขึ้นนะคะ รวมไปถึงว่าจะทำให้ริ้วรอยต่างๆนั้นดูดีขึ้น รวมไปถึงว่าทำให้ผิวของเรานั้นสมานตัวได้ไวมากขึ้นนั่นเองค่ะ N18 แล้วตัวแคปซูลที่เขาใส่มาในตัวครีมเนี่ยเขาใส่สารสกัดมาค่อนข้างหลายตัวมากๆนะก็คือใส่มาเยอะแบบจัดแน่นจัดเต็มพร้อมฟื้นฟูบำรุงผิวนะคะเรียกได้ว่าจะมาช่วยทั้งบำรุงแล้วก็ปรับผิวที่หมองคล้ำทำให้ผิวกระจ่างใสดูสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ช่วยลดอาการระคายเคืองต่างๆคือครอบคลุมมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอะโลเวล่านะคะที่จะมาช่วย soothing นะคะปลอบประโลมลดอาการระคายเคืองของผิวแล้วช่วยฟื้นฟูผิวเติมความชุ่มชื้นให้ผิวตัวต่อไปนะคะราสเบอร์รี่นะคะเขาก็จะมาช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะรวมไปถึงว่าช่วยสมานผิวนั่นเอง green tea นะคะที่จะมาช่วยทำให้ผิวของเรานั้นกระจ่างใสได้มากขึ้นนะคะหรือว่าผักเบี้ยนะคะที่จะมาช่วยทำให้ผิวของเรานั้นที่จะมาช่วยผ่อนคลายนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเรานั้นดูกระจ่างใสมีความผ่องส่วนผสมของชะเอมนะคะที่จะช่วยลดอาการระคายเคืองต่างๆนะจ๊ะส่วนผสมของรากหม่อนนะคะตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าเขาจะช่วยคืนความสมดุลของค่า pH ของผิวนะคะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะทำให้ผิวที่มีความหมองคล้ำเนี่ยดูกระจ่างใสได้มากขึ้นนะคะส่วนเกาหลีนะคะที่จะช่วยลดอาการอักเสบต่างๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างผ่อนคลายเนาะใยบวบที่จะมาช่วยฟื้นฟูผิวทำให้ผิวของเรานั้นชุ่มชื้นขึ้นนะคะตัวไปถึงตัวโชวูนะคะที่จะช่วยลดความหมองคล้ำนะคะทำให้ผิวของเรานั้นคงความอ่อนเยาว์เอาไว้ได้นะคะรวมไปถึงว่ารากสคิวลาเลียไบคาเลนซิสตัวนี้คือของต้องอ่านแน่นอนเพราะว่าเขาจะมาช่วยฟื้นฟูให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงได้มากขึ้นแล้วก็ลดอาการอักเสบนะคะรวมไปถึงว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง คือถ้าพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ใช้นะคะ ตัวนี้ก็คือจริงๆเขาเป็นเนื้อครีมใสอย่างที่บอกก็คืออย่างที่เห็นเนื้อเขาดูค่อนข้างใสใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ซึมเข้าผิวได้ดีนะคะทำให้ผิวของเรานั้นเนียนเรียบขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นแต่ที่ตองสัมผัสได้หลังจากที่ลงตัวนี้เสร็จ จริงๆคือสัมผัสได้หลังจากที่ลงคู่นี้เสร็จนะคะ ก็คือผิวของตองรู้สึกแน่นขึ้น อิ่มขึ้นมีความชุ่มชื้นขึ้น คือเรียกได้ว่าผิวมันแบบ ได้รับการเติมเต็มได้รับการบำรุงทำให้ผิวของเรานั้นมันรู้สึกสบายขึ้นอาการระคายเคืองหรือว่าความร้อนเผาของผิวมันดีขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นมีความฉ่ำวาวฉ่ำใสออกมาจากข้างในเลยนะคะเรียกได้ว่า2ตัวนี้นะทำหน้าที่ได้ดีอย่างที่เขาบอกจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้บนผิวเบาสบายเบาบางจริงๆสามารถแต่งหน้าต่อได้ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นไม่ก่อให้เกิดความรำคาญผิวหรือว่าไม่ก่อให้เกิดการอุดตันต่างๆเรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่ชอบสกินแคร์ที่ช่วยฟื้นฟูบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวแบบจัดเต็มแล้วก็มาพร้อมเนื้อที่มีความบางเบาเบาสบายผิวแล้วก็ตอบโจทย์อากาศบ้านเราสุดๆก็คือ2ตัวนี้ก็คือน่าสนใจมากๆอยากให้เพื่อนๆที่ค่อนข้าง concern ในเรื่องปัญหาผิวทั้งในเรื่องของความชุ่มชื้นความแห้งกร้านนะคะหรือว่าคนที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายมีอาการระคายเคืองต่างๆความระคายเคืองที่เกิดจากแดดหรือว่าเกิดจากมลภาวะต่างๆรวมไปถึงว่าคนที่ค่อนข้าง concern ในเรื่องของริ้วรอยต่างๆอยากป้องกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆหรือว่าอยากป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็ถนอมไปในตัวก็คือ2ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ สำหรับแบรนด์ SP9 Wild Camellia นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ LINE นะคะ @sp9 9 ก็คือพิมพ์แบบ NINE เนาะเดี๋ยวตองจะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะรวมไปถึงว่า Facebook นะคะ SP9 Wild Camellia นั่นเองค่ะ
ว่าเว็บช่องทางรวมไปถึงว่า
เว็บก็คือจะเป็น www.sp9skincare.com นะคะหรือว่าโทรไปที่เบอร์ 085 นะคะ 596 6965 นั่นเองค่ะเดี๋ยวต้องขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะคะและอย่างที่บอกไปเลยนะว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะคนผิวบอบบางแพ้ง่ายและเป็นสิวสามารถใช้ได้สำหรับคนที่ค่อนข้าง concern ในเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะคะต้องการเติมความชุ่มชื้นฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้านหยาบกร้านให้ดูดีขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นบำรุงแบบจัดเต็มแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดและมลภาวะ2ตัวนี้ก็เป็นไอเทมที่ตองอยากแนะนำบอกต่อค่ะสำหรับวันนี้ต้องเอารีวิวมาฝากแบบจัดเต็มประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ